มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าผมบอกคุณว่า คุณ คนที่กำลังฟังผมอยู่ตอนนี้ ไม่มีอยู่จริง ไม่ใช่ในเชิงเปรียบเทียบนะครับ แต่ในทางเทคนิคเลย คุณไม่มีอยู่จริง นี่คือคำถามที่ท้าทายที่สุดในประวัติศาสตร์ปรัชญา และมันคือศูนย์กลางของการปะทะกันทางปัญญาระดับโลกครั้งหนึ่ง ระหว่างกษัตริย์กรีกผู้เฉียบแหลม ที่ถูกโปรแกรมมาด้วยโลกทัศน์แบบเพลโตว่า ตัวตนหรือจิตวิญญาณ คือสิ่งที่เที่ยงแท้และอมตะ กับพระภิกษุรูปหนึ่งที่คำสอนของท่านยืนยันว่า ตัวตนนั้นคือภาพลวงตา เมื่อราชาผู้เชื่อในแก่นแท้มาเจอกับนักปราชญ์ผู้สอนเรื่องความว่างเปล่า บทสนทนาครั้งนี้ไม่ใช่แค่การถามตอบธรรมดาครับ แต่มันคือศึกเพื่อแย่งชิงว่า ความจริงของการดำรงอยู่ หน้าตามันเป็นยังไงกันแน่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ The Secondary Podcast ในซีรีส์ตะลุยแดนภารตะปรัชญาอินเดียครับ วันนี้ซีรีส์เราถึงคิวที่จะต้องพูดถึงสำนักคิดพุทธศาสนาในยุคเริ่มต้นนะครับ แต่แทนที่เราจะเล่าพระพุทธประวัติ ซึ่งผู้ฟังหลายคนอาจจะเคยได้เรียนกันมาแล้วตั้งแต่ยังเด็ก วันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นการเล่าเนื้อหาสำคัญของสำนักคิดพุทธศาสนาในยุคเริ่มต้นผ่านมิลินทปัญหาแทน ซึ่งบางท่านอาจเคยได้ยินได้ฟังกันมาบ้างแล้ว แต่วันนี้เราขอนำเสนอในสไตล์ของ The Secondary Podcast กันนะครับ มาลองดูกันว่าจะน่าติดตามแค่ไหน ปัญหาที่เราจะมาแก้กันในวันนี้ คือปัญหาที่พระยามิลินท์เกือบทำเอาพระนาคเสนต้องจนมุมครับ ถ้าตัวฉันไม่มีอยู่จริง แล้วใครกันล่ะ ที่กำลังนั่งคุยกับท่านอยู่ตอนนี้ ถ้าไม่มีตัวตน มันก็ไม่มีบุญ ไม่มีบาปสิ ถ้าผมฆ่าคน มันก็ไม่บาปสิ เพราะมันไม่มีบุคคลให้ถูกฆ่า นี่คือปัญหาเดียวกับที่เราเจอทุกวัน ฉันที่ทำพลาดเมื่อสิบปีที่แล้ว กับฉันในวันนี้คือคนเดียวกันไหม ถ้าใช่ ทำไมเราถึงยังรู้สึกเหมือนเป็นคนละคน และถ้าไม่ใช่ ทำไมเราถึงต้องรับผิดชอบความผิดพลาดนั้น คำตอบของพระนาคเสนในวันนี้ จะเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดที่จะปลดโซ่ตรวนที่เราผูกตัวเองไว้กับตัวตนในอดีตครับ เอาละปิดตาลง ในฉากหลังอันสับสนอลหม่านนี้ ร่างหนึ่งปรากฏขึ้น พระยามิลิน เมนันเดอร์ที่หนึ่ง ราชันเชื้อสายกรีก ผู้กุมชะตาอาณาจักรอินโดกรีก แต่ดาบไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวที่สุด ความคิดของท่านต่างหาก ท่านคือราชันนักปราชญ์ที่ถูกจองจำด้วยโปรแกรมความคิดแบบกรีก ถูกผนึกด้วยตรรกะของเพลโต ว่าโลกนี้คือเงาแต่แก่นแท้หรืออัตตา วิญญาณนั้นสิเป็นอมตะ และไม่มีวันถูกทำลาย สำหรับท่านการที่ใครสักคนพูดว่า คนไม่มีตัวตน มันก็ไม่ต่างอะไรกับบอกว่า วงกลมไม่มีจุดศูนย์กลาง มันคือความไร้สาระ มันคือวิปลาสทางปัญญา แล้วฉากก็ถูกจัดเตรียม กษัตริย์ผู้กระหายในเหตุผล เผชิญหน้ากับภิกษุผู้สงบนิ่งดุจดังความตาย พระนาคเสน และพระยามิลินท์ก็ทำลายความเงียบนั้น ด้วยคำถามที่ดูผิวเผิน แต่กลับเป็นคำถามที่จะสั่นสะเทือนทุกสิ่ง
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ท่านมีชื่อว่าอะไร
มหาบพิตร อาตมามีนามว่านาคเสน เพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลายเรียกอาตมาว่านาคเสน
เดี๋ยวก่อนท่าน ถ้าเพื่อนของท่านเรียกท่านว่านาคเสน ถ้าเช่นนั้น นาคเสนคือใครกันแน่
แต่มหาบพิตร คำว่านาคเสนเป็นเพียงชื่อ เป็นเพียงสมมุติบัญญัติ เพราะในความเป็นจริงแล้ว บุคคลหรืออัตตานั้นหาไม่ได้
นั่นเองกับดักที่พระยามิลินท์รออยู่ นี่คือการทลายโลกของพระองค์ มันคือสิ่งที่ตรรกะกรีกพื้นฐานที่สุดไม่อาจยอมรับได้
โอ้โอ้โห ท่านนาคเสน ถ้าบุคคลไม่มีอยู่จริงอย่างที่ท่านว่า แล้วใครกันเล่าที่กำลังนุ่งห่มจีวร ใครกันที่กำลังฉันอาหาร ใครกันที่กำลังบำเพ็ญเพียร นั่นหมายความว่า บุญ บาป คือเรื่องลวง ถ้าข้าพเจ้าสั่งประหารท่าน มันก็ไม่ต่างอะไรกับการฟันอากาศ มันไม่บาป เพราะมันไม่มีบุคคลให้ถูกฆ่า ท่านกำลังพูดจาขัดแย้งกันเองชัดๆ
นี่คือแกนกลางของปัญหาในวันนี้ครับ การปะทะกันซึ่งหน้า ถ้าฉันไม่มีอยู่จริง แล้วกรรมหนี้เหล่านั้นจะไปก่อเกี่ยวกับใคร พระยามิลินท์กำลังเดิมพันด้วยโลกทัศน์ทั้งหมดที่ท่านรู้จัก และในวินาทีนั้น ท่านคิดว่าท่านชนะแล้ว และในวินาทีที่ตึงเครียดที่สุด ที่ทุกคนคาดหวังคำตอบที่ลึกซึ้ง พระนาคเสนกลับไม่ทำเช่นนั้น ท่านพลิกกระดานด้วยคำถามที่ดูเหมือนจะไร้สาระ
ขอถวายพระพรมหาบพิตร พระองค์เสด็จมาที่นี้ด้วยการเดินเท้า หรือเสด็จมาด้วยยานพาหนะ
ข้าพเจ้าไม่ได้เดินมาท่าน ข้าพเจ้ามาด้วยราชรถ
และนี่คือจุดเปลี่ยน รอยยิ้มที่เยือกเย็นปรากฏขึ้น และการสอบสวนก็ได้เริ่มต้นขึ้น
ถ้าเช่นนั้น มหาบพิตร ขอจงแสดงราชรถแก่อาตมาหน่อยเถิด งอน ไม้สำหรับเทียมวัวควาย นั่นคือราชรถหรือ
ไม่ใช่ท่าน
พระเลา คือราชรถหรือ
ไม่ใช่ท่าน
ล้อ โครง เชือก หรือแส้ สิ่งเหล่านี้คือราชรถหรือ
ไม่ใช่ท่าน
พระนาคเสนรุกต่อ
ถ้าอย่างนั้น ทุกส่วนประกอบเหล่านี้ รวมกัน คือราชรถหรือ
ไม่ใช่ท่าน
ถ้าเช่นนั้น มันมีอะไรนอกเหนือจากส่วนประกอบเหล่านี้ ที่เป็นราชรถอีกหรือ
ไม่ ไม่มีท่าน
มหาบพิตร พระองค์ตรัสว่าเสด็จมาด้วยราชรถ แต่เมื่ออาตมาทูลถามก็หาราชรถไม่เจอ ราชรถคำนี้มันเป็นเพียงฉลาก เป็นเพียงสมมติบัญญัติ เป็นเสียงที่เราใช้เรียกกองอะไหล่ที่ถูกประกอบร่างขึ้น ฉันใดก็ฉันนั้น นาคเสนก็เป็นเพียงเสียงที่ใช้เรียกกองชิ้นส่วนที่กำลังนั่งอยู่ตรงนี้ หาบุคคลที่แท้จริงไม่ได้ ฉันนั้น
ทุกย่างก้าวท่านกำลังถูกจองจำด้วยตรรกะของท่านเอง และนี่คือประตูสู่ความว่างเปล่าที่เรากำลังจะเปิดมันออกครับ เอาละครับ เมื่อราชรถสลายไปต่อหน้า พระนาคเสนก็ดึงทุกอย่างกลับมาสู่คำถามที่น่าขนลุกนั้นทันที แล้วฉันคือใคร สิ่งที่ท่านเพิ่งสาธิตให้ดู การชำแหละสิ่งต่างๆ ออกเป็นชิ้นส่วน ในทางปรัชญา มันมีชื่อเรียกที่เยียบเย็นของมันครับ สังคตาตวาท หรือทฤษฎีแห่งการรวมกลุ่ม เหมือนกับคำว่าราชรถที่เป็นเพียงสัญลักษณ์ที่ใช้เรียกส่วนประกอบต่างๆ ฉันใดคำว่าอัตตา ตัวตน หรือบุคคล ก็เป็นเพียงสัญลักษณ์ เป็นเพียงชื่อที่ใช้เรียกขันธ์ห้าฉันนั้น และนี่คือจุดที่ผมจะชวนคุณทลายกำแพงที่สี่แล้วสำรวจกองขันธ์ทั้งห้าในตัวคุณเอง เดี๋ยวนี้ ไม่ใช่แค่คิดตาม แต่จงรู้สึกถึงมัน รู้สึกถึงการประกอบร่างนั้นไปพร้อมกัน หนึ่ง รูปคือฮาร์ดแวร์ ผมอยากจะขอให้เราหยุดกันตรงนี้สักครู่ แค่ สาม วินาทีครับ ไม่ต้องคิดอะไร ลองเพียงแค่รับรู้ โดยไม่ตัดสิน ถึงน้ำหนักของร่างกายคุณที่กำลังสัมผัสอยู่กับที่นั่งในขณะนี้ รับรู้ถึงอุณหภูมิของอากาศที่กระทบผิว สภาวะที่ปรากฏทางกายทั้งหมดที่ท่านเพิ่งรับรู้นี่แหละครับ คือสิ่งที่เรียกว่ารูปขันธ์ สอง เวทนาคือความรู้สึกดิบ เมื่อรูปคือร่างกาย กระทบโลก สิ่งแรกที่เกิดคือเวทนา หรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า feeling ครับ นี่ไม่ใช่อารมณ์นะครับ แต่มันคือความรู้สึกดิบที่มีแค่ สาม แบบ คือสุข ทุกข์ หรือเฉยๆ เรามาลองเจอเวทนากันดูครับ ผมอยากจะชวนคุณลองนึกถึงคำชมเล็กๆ ที่คุณเพิ่งได้รับ คำชมอะไรก็ได้ ลองนึกถึงมันครับ แล้วลองสังเกตความรู้สึกที่วาบขึ้นมาในอก ความพองฟูเบาๆ หรือความพอใจที่เกิดขึ้น นั่นแหละครับ นั่นคือสุขเวทนา มันไม่ใช่ตัวเรื่องราวคำชมนะครับ มันคือความรู้สึกที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วเดี๋ยวก็จะจางไป นี่คือโอกาสแรกที่คุณจะเห็นทันก่อนที่มันจะกลายเป็นความยึดติด ถ้าเป็นสุข หรือความโกรธ ถ้าเป็นทุกข์ครับ สาม สัญญาคือการจำได้หมายรู้ พอความรู้สึกพองฟูคือเวทนาเกิดขึ้น สัญญาหรือในภาษาอังกฤษที่เรียกว่า perception จะทำงานทันทีครับ มันคือลิ้นชักในสมองที่ดึงข้อมูลเก่ามาแปะป้าย อ๋อ ไอ้ความรู้สึกพองฟูแบบนี้ มันคือคำชม สัญญาคือตัวแปะป้ายว่า นี่หมา นี่แมว นี่เพื่อน นี่ศัตรู สี่ สังขาร คือการปรุงแต่ง คิด และเจตนา เอาละครับ นี่คือตัวที่ยุ่งที่สุด และเป็นปัญหาที่สุดในชีวิตเรา สังขาร ถ้าเวทนาคือความรู้สึกดิบ และสัญญาคือการแปะป้าย สังขารคือกระบวนการปรุงแต่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นครับ มันคือความคิด ความตั้งใจ อคติ นิสัย มันคือเจตนา เรามาลองเจอสังขารกันดูครับ ไม่ต้องทำอะไรมาก แค่ลองนึกถึงงานเล็กๆ ชิ้นหนึ่งที่คุณตั้งใจจะทำ แต่ก็ยังผัดผ่อนมันอยู่ นึกถึงงานชิ้นนั้นขึ้นมาในใจครับ ทีนี้ลองสังเกตแรงต้านหรือความคิดที่ผุดขึ้นมาทันที ความรู้สึกที่ว่าเดี๋ยวก่อนก็ได้ มันยากจัง หรือแรงกระตุ้นที่อยากจะหยิบมือถือขึ้นมาไถแทน ไอ้แรงขับหรือแรงต้านที่ปรากฏขึ้นมาเองนั่นแหละครับ คือการทำงานของสังขารขันธ์ พระนาคเสนกำลังจะบอกว่า คุณไม่ได้เป็นความขี้เกียจนั้น แต่คุณคือผู้ที่กำลังเฝ้าดูกระบวนการนั้นอยู่ และการที่คุณเห็นมัน แปลว่าคุณมีทางเลือกที่จะไม่ทำตามมันก็ได้ ห้า วิญญาณ คือการรับรู้ สุดท้ายครับ ทั้ง สี่ อย่างข้างบนจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีตัวที่ ห้า นี้ วิญญาณหรือในภาษาอังกฤษที่เรียกว่า consciousness ซึ่งไม่ได้แปลว่าผีหรือโซนะครับ แต่มันหมายถึงความตื่นรู้หรือ awareness หรือตัวรู้ที่เป็นพื้นฐานที่สุด มันคือแสงสว่างที่ทำให้คุณเห็นขันธ์อื่น ๆกำลังทำงาน มันคือความจริงที่ว่าคุณกำลังได้ยินเสียงผมอยู่ตอนนี้ นี่คือคำตอบแรกครับ คุณคือชื่อที่เราใช้เรียกกระบวนการที่ขันธ์ห้านี้ทำงานปะติดปะต่อกัน แต่พระยามิลินยังไม่จบครับ
โอเค ท่านนาคเสน ข้าพเจ้ายอมรับ แต่ปัญหามันอยู่ที่เวลาตั้งหากนะ ท่านนาคเสน ข้าพเจ้าสงสัยเหลือเกินว่า คนเราในวันนี้ เหตุใดจึงต้องรับผิดชอบการกระทำในอดีตที่ห่างไกล ราวกับว่าการตัดสินใจผิดพลาดเพียงครั้งเดียว มันจะต้องกลายเป็นโซ่ตรวนที่ล่ามชีวิตเราไปตลอดกาล อย่างนั้นหรือ
เห็นไหมครับ นี่ไม่ใช่แค่คำถามเชิงปรัชญาสำหรับกษัตริย์ ผู้นำผู้ที่เคยนำทัพในสงคราม นี่คือคำถามที่กัดกินหัวใจ การตัดสินใจที่ผิดพลาดในอดีต สงครามที่พ่ายแพ้ที่ฆ่าชีวิตทหารนับพัน มันจะกลายเป็นตราบาปที่นิยามรัชสมัยของพระองค์ ไปตลอดกาลหรือไม่ นี่คือเดิมพันที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำถามนี้ของพระองค์ครับ และนี่คือจุดที่พระนาคเสนต้องนำเสนอแนวคิดที่สองที่จะมาผนึกอธิบายนี้ให้สมบูรณ์ครับ มันคือสิ่งที่เรียกว่า ขณะพังควาทหรือในภาษาอังกฤษที่เรียกว่า theory of momentariness ซึ่งหมายถึง ทฤษฎีที่ว่า ทุกสิ่งเป็นเพียงชั่วขณะ แนวคิดนี้บอกว่า คุณ ขันธ์ห้าของคุณ มันเกิดขึ้นและดับไปทุกขณะจิตครับ
แม่น้ำไม่ใช่แม่น้ำสายเดิมในชั่วขณะต่อมา เปลวไฟก็ไม่ใช่เปลวไฟดวงเดิม มันคือลำดับของเปลวไฟที่แตกต่างกัน ความคล้ายคลึงถูกเข้าใจผิดว่าเป็นความเหมือนกัน หรือเป็นสิ่งเดียวกัน
ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดในยุคนี้ ภาพยนตร์ครับ เวลาคุณดูหนัง คุณเห็นตัวละครที่เคลื่อนไหว แต่ในความเป็นจริง สิ่งที่คุณดูมันคือภาพนิ่ง ยี่สิบสี่ ภาพที่เกิดขึ้นและดับไปอย่างรวดเร็วในหนึ่งวินาที ตัวคุณก็เหมือนกันครับ ตัวคุณคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากการที่ขันธ์ห้าหรือภาพนิ่งเกิดขึ้นและดับไปอย่างรวดเร็วมาก จนเราถูกหลอกให้คิดว่ามันมีตัวละครตัวหนึ่งที่ต่อเนื่องและถาวร ทีนี้เราจะตอบคำถามเรื่องกรรมของพระยามิลินได้ยังไง คำตอบก็คือ เพราะภาพนิ่งถัดไป มันเป็นผลโดยตรงจากภาพนิ่งก่อนหน้า เปลวไฟดวงใหม่ มันสืบทอดคุณสมบัติ คือความร้อน เชื้อเพลิง มาจากเปลวไฟดวงเก่าที่เพิ่งดับไป คุณในขณะจิตนี้ ก็สืบทอดคุณสมบัติ คือสังขาร หรือนิสัย มาจากคุณในขณะจิตที่แล้ว คุณในวันนี้ไม่ใช่คนเดียวกับคุณเมื่อสิบปีที่แล้ว แต่ก็ไม่ใช่คนอื่น คุณคือผลผลิตที่สืบเนื่องกันมา เหมือนเปลวไฟที่ถูกจุดต่อกันมาเรื่อยๆ นั่นเองครับ เอาละครับ เรากลับมาที่คำถามแรกสุดของเรา ปัญหาของพระยามิลินและปัญหาของเราที่ว่า ถ้าฉันไม่มีอยู่จริง แล้วใครกันนะที่รับผลกรรม แล้วที่สำคัญ แล้วมันช่วยอะไรฉันได้บ้าง คำตอบที่พระนาคเสนให้เราผ่านกลไกของราชรถ ซึ่งคือสังคตวาท และเปลวไฟ ซึ่งคือขณะพังควาท มันคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการปลดปล่อยเราจากความทุกข์สำหรับเราๆท่านๆครับ ตัวอย่างเช่น สมมุติคุณทำโปรเจกต์หนึ่งพังยับเยิน มุมมองแบบตัวตนถาวร fixed self แบบกรีก ฉันมันห่วย ฉันมันล้มเหลว ฉันมันไม่เอาไหน คุณเป็น to be ความล้มเหลวนั้น นี่คือความทุกข์ครับ เพราะคุณยึดว่าฉันเท่ากับความล้มเหลว มุมมองแบบขันธ์ห้า process self แบบพุทธ โอเค ตอนนี้ เวทนาขันธ์คือความรู้สึกมันทุกข์คือ unpleasant สัญญาขันธ์คือการแปะป้าย มันกำลังตะโกนว่า นี่คือความล้มเหลว และสังขารขันธ์คือการปรุงแต่ง มันกำลังบอกว่าแกมันห่วย เห็นความต่างไหมครับ ในมุมมองที่สอง คุณไม่ได้เป็นความล้มเหลว แต่คุณกำลังสังเกตเห็นกระบวนการของความล้มเหลวที่กำลังเกิดขึ้น และเพราะคุณเห็นมัน คุณจึงไม่จำเป็นต้องเชื่อมัน คุณรู้ว่าสังขารความคิดว่าฉันมันห่วยเนี่ย มันก็แค่นิสัย หรือการปรุงแต่งอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้น แล้วเดี๋ยวมันก็จะดับไปเหมือนเปลวไฟ และคุณสามารถที่จะเลือกที่จะสร้างสังขารหรือเจตนาใหม่ ๆ ได้ เช่น โอเค เรียนรู้จากความผิดพลาด แล้วเริ่มใหม่ นี่คืออิสรภาพครับ คุณไม่ได้ติดอยู่กับตัวคุณในอดีต เพราะตัวคุณคนนั้น เขาได้ดับไปแล้ว ดับไปแล้วล้านล้านขณะจิตที่แล้ว แต่นั่นคือเรื่องของเราครับ แล้วถ้าสำหรับพระยามิลินล่ะครับ ปัญหาของพระยามิลินไม่ใช่แค่โปรเจกต์พัง หรือโดนด่าในโซเชียล ท่านเป็นกษัตริย์ครับ ท่านแบกรับอาณาจักรไว้บนบ่า ถ้าพระองค์ยังยึดโลกทัศน์แบบกรีก พระองค์จะถูกจองจำตลอดไปในฐานะที่ว่า ฉันคือกษัตริย์ผู้พ่ายแพ้ ฉันคือคนที่ทำให้ทหารนับพันต้องตาย โซ่ตรวงที่ท่านพูดถึงนั่นแหละครับ มันจะล่ามท่านไว้กับอดีต คำสอนของพระนาคเสนจึงไม่ใช่ปรัชญา แต่คือทางรอดของผู้นำครับ มันกำลังบอกพระยามิลินว่า มหาบพิตร กษัตริย์องค์นั้น กษัตริย์ที่ตัดสินใจพลาดในวันนั้น พระองค์ได้ดับไปแล้ว ดับไปแล้วล้านล้านขณะจิตที่แล้ว สิ่งที่เหลืออยู่คือกระแสแห่งเหตุและผล คืออาณาจักรที่พระองค์ต้องดูแลในปัจจุบันขณะนี้ พระองค์ได้รับอิสรภาพ ไม่ใช่เพื่อหนีความรับผิดชอบ แต่เพื่อที่จะรับผิดชอบต่อปัจจุบันได้อย่างแท้จริง โดยไม่ต้องถูกเงาของอดีตมาฉุดรั้งไว้ครับ นี่คือการปลดปล่อยที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่ทำให้ผู้นำสามารถสร้างทิศทางใหม่เพื่ออนาคตได้ โดยไม่ถูกจองจำอยู่กับตัวตนที่ตายไปแล้วนั่นเองครับ
เราได้เจาะลึกคำสอนของพระนาคเสนที่สลายตัวตนของเราออกเป็นขันธ์ห้า และทำให้มันเป็นเพียงกระแสที่ไหลไปเหมือนแม่น้ำ นี่คือหัวใจของพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาท หรือที่ในคัมภีร์นี้เรียกว่าฝ่ายหีนยาน แต่ดังที่ในเอกสารของเราได้ระบุไว้นะครับ แนวคิดนี้ถูกมองในเวลาต่อมาว่ามันเป็นลบเกินไป มันเน้นแต่ตัวเองเกินไป การดับสูญจากความทุกข์เพื่อตัวเองคนเดียว มันเล็กเกินไป สิ่งนี้นำไปสู่การปฏิวัติทางความคิดครั้งใหญ่ในพุทธศาสนาครับ การกำเนิดของมหายานหรือยานลำใหญ่ที่จะบอกว่าการไม่มีตัวตนหรืออนัตตาที่พระนาคเสนสอนน่ะมันเป็นแค่ครึ่งเดียวของความจริง แล้วอีกครึ่งหนึ่งคืออะไร อะไรคือสิ่งที่มหายานเห็นที่พระอรหันต์ในฝ่ายเถรวาทอาจจะมองข้ามไป และยานลำใหญ่นี้จะพาทุกคนไปสู่อิสรภาพได้อย่างไร นั่นคือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันในตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเดินทางไปกับ The Secondary Podcast และตะลุยแดนภารตะปรัชญาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ